สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Honey Lifestyle อีกแล้วนะคะ วันนี้มีอะไร นี่เลย ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นทอดแล้วก็ผักหน่อยนึง นี่ก็เป็นหัวกุ้งนะคะ แล้วก็ไส้กรอกไก่ แล้วก็น้ำจิ้มใช้เป็นเทริยากินะคะ ซอสเทริยากิงาขาว เลิกงานมา เพิ่งเลิกงานมาถึงบ้านเมื่อกี้ หิวมาก มาเริ่มกินกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างสะอาดแล้วนะ ช่วงนี้พัทยาเขาเริ่มคลายมาตรการพื้นที่สีแดงแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมาอยู่ใน เป็นพื้นที่สีส้ม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าสามารถนั่งทานอาหารในร้านได้นะคะ เมื่อกี้ก่อนเลิกงานก็มีลูกค้าหนึ่งโต๊ะนั่งทานอาหารอยู่ ก็ดีใจนะคะ เพราะอย่างน้อยคนทำงานบริการเหมือนเราจะได้ไม่ตกงานอีก เพราะว่าตกงานจากงานเรือสำราญแล้วก็จะมาตกงานจากงานร้านอาหารอีก เราก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ เราต้องกินต้องใช้ แล้วน้ำมันรถเราก็ต้องเติมใช่ไหมคะ ไหนจะค่าอินเทอร์เน็ต โอ้ จิปาถะ เยอะแยะมากมาย ดีนะคะที่ช่วงนั้นไม่อนุญาตให้กินในร้านได้ 14 วัน ก็โอเคค่ะ ดีที่ว่าทางร้านก็ขายออนไลน์ด้วย ทั้งใน Grab ใน Grab Food แล้วก็ Line Man แล้วก็ในวงในด้วยค่ะ Hungry Now คือเดิมทีเลยฮันนี่ทำงานเรือสำราญค่ะ ของ Carnival พอดีมา sign off มาพักเบรก มา vacation โควิดก็มาเลยค่ะ มาอย่างหนักหน่วงเลย ที่จริงมาแต่ธันวาแล้วค่ะ แต่มันยังไม่หนักหน่วงเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิด ช่วงนั้นนี่อยู่อเมริกา แล้วทีนี้พอมาถึงไทยปุ๊บ ช่วงมีนา โอ้ย ได้อยู่ไทยยาวเลยค่ะ งานนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สู้ ช่วงที่ตกงานก็ไปทำขนมขายอยู่ที่สุรินทร์ที่บ้านเกิด แต่คือเราก็ไปอยู่ได้พักหนึ่ง เนื่องจากว่าเราเกิดที่นั่น เราใช้ชีวิตวัยเด็กที่นั่น แต่ว่าเราไม่ได้เติบโตที่นั่นนะคะ เราก็สังคมเราไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่ด้วยว่า ตัวฮันนี่เองเราเป็นคนโสด เราไม่มีครอบครัว เราก็อยากมีพื้นที่ อยากมีเวลา ให้กับตัวเอง แล้วก็ได้พบปะเพื่อนฝูง แต่ทีนี้คือโควิดมา ทุกคนก็กลัวเพราะโควิดกินเวลา1 ปีครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ มันทำให้ทุกคนกลัว เราอยากไปเที่ยวหาเพื่อนก็ลำบาก เขาก็กลัวเรา เราก็กลัวเขา เราก็ได้แต่อาศัยโทรวิดีโอคอลหากัน ครอบครัวด้วยก็เช่นกันค่ะ ตอนนี้เมืองพัทยาเงียบมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นสถานบันเทิงกลางคืนใช่ไหมคะ เพราะว่าพื้นที่เมืองพัทยาส่วนใหญ่ จะเป็นเมืองของนักท่องเที่ยว เพราะว่าคนพื้นที่จริงๆ จะมีอาศัยอยู่ไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้เวลาขับรถกลับบ้านใช่ไหมคะ ผ่าน พัทยาแล้วก็เราได้แต่คิดในใจจากเมืองที่มันเป็น ซีวิไลซ์แล้วแบบเงียบกริบเป็นเหมือนเมืองร้างเลยอะค่ะ พี่น้องจ๋าคิดดูสิ มันน่าหดหู่ใจอะ แล้วการฟื้นฟูการท่องเที่ยวมันต้องใช้เวลาถูกต้องไหม จะให้อะไรมันฟื้นฟูภายใน อาทิตย์เดือนไม่ได้เพราะว่า อัตราการว่างงานก็เยอะ คนตกงาน คนต้องกินต้องใช้ ไหนหลายๆท่านก็มีบุตรหลานต้องไปโรงเรียน ค่าใช้จ่าย เด็กๆต้องกินต้องใช้อะค่ะ มันวิกฤตครั้งนี้มันใหญ่จริงๆค่ะ โดนผลกระทบกันทั่วหน้า ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ เราจะฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ของฮันนี่เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ตกงานเพราะพิษโควิดเหมือนกันค่ะ แต่ชีวิตเรามันก็ต้องดำเนินต่อไปอะค่ะทุกคน ยังไงเราก็ต้องกินต้องใช้ เราก็ต้องดิ้นรนหาในเมื่อเรายังมีลมหายใจ พอ โควิดมา มันก็เริ่มทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เราก็เลยคิดไปคิดมาเราพักช่วงนานนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเริ่มอัดคลิปตอนช่วงที่เราไปอยู่สุรินทร์ ตอนช่วงที่เรามา ถึงไทยแรกๆ ช่วงแรกเลยเราไปพักที่สุรินทร์ก่อน ไปเยี่ยมครอบครัวก่อนค่ะ เพราะว่ามันโควิด แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วย เพราะเราก็คิดว่า vacation แค่2เดือน เราก็คาดว่าเราจะได้กลับไปทำงานหลังจาก vacation 2เดือน แต่ทีนี้กลับกลายว่าเราเป็นคนว่างงาน ไม่มีงานทำ แล้วทางบริษัททางเรือสำราญ ก็ยังล่องไม่ได้ เพราะว่ามีข่าวที่ทางบริษัทเดินเรือสำราญของทางเส้นเอเชียค่ะ ลูกเรือหรือว่า passenger หรือเปล่านะไม่มั่นใจนะช่วงนั้น ที่ข่าวว่าติดโควิดอะค่ะ แล้วตอนนี้ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเรือสำราญก็โดนผลกระทบกันทั่วหน้าแล้ว บริษัทของฮันนี่ก็เลยพักการเดินเรือไปพักใหญ่เลยค่ะ เพิ่งจะมาเริ่มเปิดเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ แต่ว่าปล่อยให้ล่องได้ทีละ2ลำหรือทีละ3ลำไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าลำไหนที่เก่าๆก็ทำการ dry dock แล้วก็ทำการขายไปอะค่ะ เพราะว่าบริษัทเราก็เข้าใจบริษัทนะคะ เพราะเขาต้องแบกรับค่าใช้จ่าย ไหนจะแบกรับค่าใช้จ่ายให้ลูกเรือ ก็ยังต้องมีการจ้างในส่วนของเจ้าหน้าที่ช่างวิศวกร ถูกต้องไหมคะ กัปตันเรือ แล้วก็คุณหมอ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในส่วนของ security และอื่นๆ ใช่ไหมคะ แต่ส่วนของเราในส่วนของ restaurant แล้วก็ในภาคส่วนที่เป็นตำแหน่งเด็กอะค่ะ ก็ยังต้องรอกันก่อนนะคะ ก็จะให้แค่ตำแหน่งที่เป็นเจ้าหน้าที่สำคัญสำคัญก่อน แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะ เพราะว่าเรากำลังใจเราดีค่ะ เพราะทุกคนก็คนที่ลำบากกว่าเราก็มีเนาะก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแล้วตอนนี้ ฝากถึงใครที่กำลังท้อ กำลังเครียด ให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง หันมามองตัวเอง รักตัวเอง ให้ตัวเองกินให้อิ่ม แล้วคิดต่อ เราจะไปทางไหน เราจะทำยังไงกับชีวิตเราดี ยุคนี้ ฝากความหวังไว้กับองค์กร ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้แล้วค่ะ เราต้องพึ่งตัวเราให้มากๆ เรามีศักยภาพอะไรถนัดอะไร เอาออกมาค่ะ เอาออกมาไฟ เอาออกมา shining แล้วเราจะมีจุดยืนค่ะ และที่สำคัญเราต้องทำอะไรในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ แต่เราทำ เพราะเราทำได้ คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เราก็จะมีจุดยืนค่ะ ในส่วนของภาคบริการกำลังกระทบหนักอะค่ะ เพราะว่าอย่างพี่ไกด์ที่พูดภาษาได้หลายๆภาษา พอวิกฤตโควิดมา ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีรายได้ มีพี่ไกด์ที่รู้จักกับน้าเจ้าของร้านนะคะ ไปขายลอตเตอรี่ แกก็อาศัยมาเดินขายแล้วก็ดูนักท่องเที่ยวลูกทัวร์ของแกที่เป็นคนจีนนะคะ เผื่อมีมาเดินซื้อของที่ตลาดลานโพ แกก็จะได้อาศัยสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างบ้านเมืองของนักท่องเที่ยวของประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาช่วงเช้านี่ไปเปิดร้าน ก็จะเห็นแกยืนคุยกับน้าเจ้าของร้าน เราก็เลยพอได้ทราบข้อมูลว่าอ๋อแกเคยเป็นไกด์พอดีโควิดมาแกก็ตกงานแกก็เลยมาเดินขายลอตเตอรี่ เพราะการพูดของแกฉะฉาน แล้วพอแกพูดออกมาอ๋อเราก็เลยเข้าใจหัวอกคนทำงานบริการเหมือนกันนะคะ มันก็ยากเนาะสำหรับคนที่ภาระค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะว่าวิกฤตโควิดมันหนักจริงๆอะค่ะ ต้มยำกุ้งก็ไม่สะดุ้งเท่าโควิดนะ โควิดปีกว่า ระบบเศรษฐกิจคือพังพินาศเลย แย่ตามๆกันไปหมด ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ แต่มันต้องใช้เวลา วัคซีนกำลังเข้ามาแล้ว ทุกคนมีโอกาสฉีดเลยค่ะ เซฟตัวเองทุกทาง ทุกวันนี้แม้แต่อากาศที่เราหายใจก็ไม่สะอาดแล้ว เราก็คาดหวังอะไรมากมายไม่ได้แล้วค่ะ มันไม่มีอะไรมั่นคง จริงแท้แน่นอน เราต้องเซฟตัวเราเลือกกินที่มีประโยชน์ อย่างเช่นผักผลไม้ทานเถอะค่ะ ทานบ้างสำหรับคนที่ไม่เคยทานเลย เพื่อตัวเราเองค่ะ ทานผักทานผลไม้ เพื่อให้ระบบร่างกายเราดี ระบบขับถ่ายร่างกายเราเป็นปกติ ถ้าใครที่ท้องอืด ท้องผูก อันนี้น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเราต้องกินยาระบาย หรือว่าต้องใช้อะไรช่วยที่มันเป็นแบบเคมีคอลอ่ะ มันไม่ดีถูกต้องไหมคะ อันไหนที่มันเป็นธรรมชาตินี่คือดีที่สุดแล้ว พยายามกินของมีประโยชน์ พยายามเรียนรู้อัปเดตสิ่งใหม่ๆ เข้าตัวเอง ปรับเพื่อความอยู่รอดค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แต่เรา คนที่ลำบากกว่าเราก็มี ถูกต้องไหมคะ เราจะท้อได้ยังไงในเมื่อคนข้างหลังก็ยังรอเราอยู่ กุ้งนะคะ หัวกุ้ง นี่อะไร หัวกุ้ง จิ้มซอสเทริยากิ หวาน มันกุ้งจ้ะ จากหัวกุ้งจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลย ค่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามชมกันสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ว่านี่จะมีอะไรมานำเสนอ และจะมีอะไรอร่อยๆมากินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ เรื่อยๆ จะพยายามทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ติดตามฮันนี่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจแล้วก็การติดตามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฮันนี่ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย